เฮา เน้นให้เข้าใจความหมายในการทำบุญ ความหมายของการทำบุญคือต้องทำบุญละบาป บ่แม่นทำบุญเพิ่มบาป ทำทานเพิ่มทุกข์ ทำบุญเพิ่มบาป ทำทาน บ่ว่าสิทานหยังแล้วแต่ขอนั่นขอนี่ขอให้เป็นนั่นเป็นนี่ได้นั่นได้นี่นี่เรียกว่าเพิ่มทุกข์แล้วก็บ่ละบาปพร้อมบาปแปลว่าความกังวลความเร่าร้อน ความอยากได้อยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้อยากมีแล้วก็อยากเป็น นี่บอกว่าทำบุญบ่ละบาปความหมายเพิ่น ความหมายในอัน โอวาทปาติโมกข์นะสัพพปาปัสสะนี่บ่เฮ็ดจิตให้ขาวรอบ บ่ได้ปลอดจากอกุศลมีแต่สิ่งที่เป็นอกุศล อกุศลคือความเร่าร้อนคือความกังวลกังวลในอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น ขนาดทานแล้วก็ยังเคยเป็นเจ้าของทานแล้วก็เอาทานที่ว่านั้นไปแลกของ หรือเอิ้นว่าทำทานเพิ่มทุกข์ทำบุญแต่บ่ละบาป เพราะว่าเฮาบ่ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า เฮาเน้นให้เห็นความจริงโดยอริยสัจความเกิดเป็นทุกข์เบิดความใดหยังก็สร้าง ถ้าเขามายึดไว้แล้วมันก็เป็นทุกข์คือเก่า เฮาก็ทุกข์กับสิ่งที่เฮามีทุกข์กับสิ่งที่บ่ทันได้มีพร้อม ที่บ่ทันได้มีก็ทำทานแล้วก็ขอแลกของ แลกเอานั่นแลกเอานี่ มันบ่มีตัวมันจึงขอเนาะ จังซั่น แต่มีมาแล้วก็มารักษาหวงแหนไว้เมื่อหวงแหนไว้มีผู้ใดมากำมากายก็คิดเอาเองว่าเขาสิมาเอาของเจ้าของเอง ก็ ทำลายทิ่มแทงกันโดยหอกคือปาก ปากนั่นแหละทิ่มแทงกัน จังซั่น <coughs> ตอนนั้นเฮาเน้นให้ทำความเข้าใจ กับคำว่าทำบุญต้องละบาปต้องบ่หวังต้องบ่ปรารถนาสิ่งใดเลย อย่างปรารถนาสูงสุดก็คือพระนิพพานเท่านั้นเพราะนิพพานแปลว่าดับ เย็นดับทุกข์ดับความหวังดับความอยากดับเบิด และหลายคนที่เฮ็ดมา ปล่อยปลา ลงแม่น้ำใหญ่ให้เป็นอิสระจังสิก็ว่าเจ้าของทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาเด้ ปล่อยปลาก็ไปอธิษฐานหวังให้มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ นะให้หาอยู่หากิน แบบ ได้ตามสมปรารถนา ปล่อยนกให้เป็นอิสระ ก็หวังว่าเจ้าของสิเป็นอิสระปราศจากหนี้สินสิมีหยังว่า แม่นบ่ล่ะคนเป็นหนี้เป็นสินโอ้ยให้จักเป็นอิสระ ให้บินไปได้กว้างไกลดุจดังนกเนาะปล่อยปลาไหลก็ให้ชีวิตไหลลื่นถ้ามาหากินคล่อง บ่ให้ติดบ่ให้ขัดบ่ให้ฝืดบ่ให้เครื่องมึงดูนั่นนะ มันทำบุญเพิ่มบาปเบิดนั่นแหละ จังซั่น ทำบุญให้มันละบาปให้มันละความอยากให้มันละความกังวลเร่าร้อนในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น นี่ให้มันเข้าใจตัวนี้ให้มันเห็นทุกข์ของการเกิดให้มันเห็นทุกข์ของความอยากและความยึด ให้มันเห็นตัวนี้ นี่คือภายในภายในอันนี้ น้อมเข้ามาให้มันเห็น ความจริงโดยร่างกายเฮานี่แหละ เป็นร่างของโลก เป็นภาชนะรองรับความเจ็บปวดทุกชนิด บ่มีผู้ใดหนีพ้นไปได้เลยขึ้นชื่อว่าเกิดมีร่างกายแล้วก็ขึ้นชื่อว่าเอาโรคมานำเอาภัยมานำเอาความเจ็บปวดป่วยมานำ มันมาหยัง โตมันนำมาแท้ๆคือโตใจเฮานั่นแหละพวกเฮานี่เป็นโรคทางวิญญาณเด้รู้จักบ่ วิญญาณแปลว่ารับรู้ในความรู้สึก วิญญาณป่วยกายก็ป่วยนำ ใจนั่นแหละป่วยก็ดี จิตมโนวิญญาณกันเดียวกันนั่นแหละพวกเฮาจึงหาวิธีมาบำรุงเลี้ยงวิญญาณของเฮาคือความยึดมั่นถือมั่น ในความรู้สึกพอใจเนี่ยรวมวิญญาณใหญ่เลยล่ะ ความรู้สึกพอใจ บ่มีผู้ใดพอใจอยากเจ็บอยากปวดอยากป่วยอยากบาดแผลดอกบ่มี จังซั่น หลายๆคนบัดนี้ หาสิ่งอื่นหลายๆอย่างที่เขามาปกป้องเจ้าของเอง บางคนก็มีพระประจำวันเกิด เนาะ อยากหวังให้ผู้อื่นมาปกป้องเจ้าของเด้นั่น มีพระประจำวันเกิดมีพระหลวงพ่อนั่นหลวงปู่นี่ มีพระพุทธรูปน้อยห้อยข้อพระโคงพระเครื่องว่าหวังให้ผู้อื่นมาคุ้มครองเจ้าของเด้นั่นนะ นั่นแหละเป็นทั้งสั้นมีแต่ความหวังให้ผู้อื่นมาคุ้มครองเจ้าของ พระประจำวันเกิดก็มีแต่ว่าบ่เห็นผู้ใดมีพระประจำวันตายเนาะ เฮาเฮ็ดบ่คือจักรุ่นฮะ พระประจำวันตายเฮาเฮ็ดจักรุ่นจักว่าเฮาสิขายดีเนาะ เฮ็ดบ่ใจน้อยเฮา พระประจำวันตาย ตั้งแต่วันเกิดแต่ของแท้ๆยังบ่มีผู้ใดรู้เนาะ หรือว่ารู้อยู่ว่ายายนวลเจ้าฮู้อยู่ว่าเจ้าเกิดวันใด เกิดวันที่เท่านั้นเดือนปีเท่านี้แต่เจ้าฮู้อยู่ว่า อย่ามาตอบได้ว่าฮู้ บ่มีผู้ใดรู้จักคนดอกถ้าพ่อแม่บ่บอกถ้าญาติบ่บอกถ้าหมอบ่บอกเนาะ หาลางคนพ่อแม่ตายจักบ่ล่ะพอตายก่อน จังซี่ แม่ก็คาท้องไว้ไปออกลูกแม่ก็ตายพร้อมจังซี่ไผบอกแต่บ่แม่นหมอบอกญาติบอกเนาะ จริงหรือว่าจริงล่ะพวกนั้นก็เลย ฮู้ตัวว่าจ้ะหาลางคนตอบเฮาได้ฮู้เป็นจังซี่บ่ฮู้พะนะไผบอก นั่นแหละทุกคนเกิดความหรือเกิดมาด้วยความบ่รู้ทั้งเบิดนั่นแหละบ่รู้ฮอดวันเกิดเจ้าของบ่รู้ฮอดวันตายเจ้าของเนาะ มันบ่รู้มาแต่วันเกิดแล้วมันจะไปรู้วันตายได้จังใด คนภาวนาพุ่นจังสิรู้ได้ ตายจริงๆตายแท้ๆเลยเนี่ยคนภาวนารู้ได้ คนที่เข้าถึงความปล่อยวางแล้วรู้ได้ ตายมื้อนั่นแหละ จักบ่ตายจากความอยากได้อยากเป็น ตายมื้อเขาเข้าถึงธรรมที่สุดอันเลยสุดอันเป็นที่สุดแห่งธรรมคือนิพพานมันรู้อยู่เด้ว่ามันบ่แม่นว่าได้บ่รู้นะ นั่นแหละ คนที่มีพระนิพพานเท่านั้นนะฮู้วันตายจักว่าล่ะ มีพระประจำวันเกิดเอาไว้แต่ป้องกัน พระประจำพระโชคพระลาภ เนาะ มึงดูมันธรรมดาเด้ ได้กระตุ้นของขลังหรือว่าสารกาอหย่าง สาลิกาลิ้นทองจังซี่ เครือเขาหลงจังซี่ถ้าบ่หลงเขามันจะไปหามาบ่ เบิ่งความเป็นจริงเด้อ หลงเขาหลงผู้อื่นหลงความอยากได้หลงความอยากเป็นเด้มันจะไปหาแสวงสรรหาสิ่งเหล่านั้นมา หลงผู้อื่นเบิดนั่นแหละเนาะ ถ้าหลงผู้อื่นแล้วมันก็หลงตนคือเก่าล่ะมันฮอดบ่เห็นเจ้าของเองเพราะวันข้าหลงผู้อื่นอยู่มันเลยบ่นำเข้ามาเบิ่งเจ้าของเลยหลงผู้อื่นเบิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หวังให้ผีผีผู้ตาผีฟ้าผีแถน ผีนั่นผีนี่หอเจ้าวงเจ้าบ้าน มาคุ้มครองเจ้าของเบิ่งเลยบ่มีปัญญาขนาดนั้นเด้เอาผู้อื่นมาคุ้มครองเจ้าของเนาะ นั่นแหละโทษของการบ่ฟังธรรมพระพุทธเจ้าจักว่าล่ะ ผู้ใดฟังพุทธวจนะนั่นน่ะเสียงอ่านของสันสนีมื้อนั้นเสียงอ่านของหลายๆคนมื้อนั้นเฮาสิได้ของจริงของตรงเฮาสิแตกแขนงด้วยความคิดเห็นของเฮาเองดอก ส่วนมากสิฟังสืบต่อกันมา บวงสรวงกับบวงสรวงให้ผู้อื่นมาปกป้องเจ้าของนั่นแหละ ไผสิมาปกป้องไผได้เดี๋ยวนี้ประเภทจัดพิธีบวงสรวงนั่นนั่นนี่นี่นั่นผู้ถนัดในพิธีหาจัดดอกไม้บวงสรวงก็บ่เห็นว่ามันมาจากคนดอกพวกนั้นก็เลยเนาะ จักหัวหมูหัวหมาก็มี <laughs> หัวเป็ดหัวไก่เนาะ บวงสรวงแล้วเซิ้นเทวดาฆ่าสัตว์ปานนั้นแหละไผสิมาเดี๋ยวนี้ แล้วบุญวะ บุญอีหยังแนวนั้น บุญเอาหัวหมูมาตั้งสักหลากไว้ฆ่าสัตว์หลายโตปานนี้เนาะ มันมีมาก่อนหน้านั้นแล้วมีมาก่อนพุทธเจ้าเฮาสิอุบัติขึ้นพูน บวงสรวงฆ่าแพะฆ่าแกะอย่างละ500 500ฆ่าผู้อื่นให้เจ้าของเป็นสุขมันเป็นไปได้อยู่เอา มีอยู่บ่ฆ่าผู้อื่นให้เจ้าของเป็นสุขบ่มีทาง มีทางเลย <coughs> พระพุทธเจ้าบ่ได้พาบวงสรวงเด้คิดดีๆเด้อ พุทธเจ้าบ่ได้พาบวงสรวงบ่ได้บูชายัญ ด้วยชีวิตผู้อื่นเด้ เป็นไปได้อยู่บ่เอาชีวิตผู้อื่นมาบวงสรวงมาแลกเพื่อให้เจ้าความ ก็เอาบวงสรวงเบิ่งดู ฆ่าเจ้าของนี่นะ ว่าเขาฆ่าเฮาไปบวงสรวงนี่แหมเอาตัดหัวไปตั้งเฮ็ดตาแมบๆอยู่นี่แหม เบิ่งดูเฮาสิอาฆาตอยู่บ่เอา เป็นไปบ่ได้จักบ่ได้ เฮาบ่ได้คำนวณคำนึงเอาเด้ เฮาเห็นมาเบิดซุอย่างแล้วเด้อันแนวจังซั่น แม่นหลายๆอย่างนะ พระประจำวันเกิด แต่ว่ามีผู้ใดรู้จักพระประจำวันตายเจ้าของดอกแต่วันเกิดเจ้าของก็ให้พ่อแม่เขาบอกให้ญาติบอกพยาบาลบอกถึงสั่นเด้ แล้วก็หาสัตว์ต่างๆมาบวงสรวงมีทางให้ผีหางนางไม้เทวดามาคุ้มครองเจ้าของ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง จักบุญเป็นจังใดก็บ่รู้เนาะ หลงเข้าไปเยอะแยะมากมาย <coughs> เนี่ยนอกๆนี่ก็พอแฮงแล้ว ปล่อยนกปล่อยปลาก็เข้าใจว่า มันสิเฮ็ดให้ชีวิตเจ้าของไหลลื่น อย่าลืมการปล่อยนกการปล่อยปลาปล่อยเต่าก็หวังให้เจ้าของอายุยืนเนาะ ปล่อยนกให้เป็นอิสระว่าซ่านแต่ว่าเจ้าของติดคุกแทนเด้ ติดคุกทางวิญญาณพวกเป็นโรควิญญาณ เนี่ยคุกในวัฏสงสารนี่คุก หามาบำรุงเลี้ยงอารมณ์ความรู้สึกเจ้าของบ่ฮู้บ่ว่ามันสิตายคือเก่านั่นล่ะ ทุกอย่างเนื่องจากกาย จิตมโนวิญญาณก็เนื่องออกจากกายเพราะอาศัยกายมาเป็นเครื่องอยู่ ฮ้อนหรือหนาวหรือปกติจังซี่เพราะว่าความยึดมั่นถือมั่นในกาย นะคิดว่ากายเป็นของเจ้าของเฮาบ่พิจารณาเข้ามา ขึ้นชื่อว่าเกิดขึ้นชื่อว่ามีกายขึ้นชื่อว่ามีกายขึ้นชื่อว่ามีโรค มีภัยมีความเจ็บปวดร้อนหนาว นะ ต้องหาเลี้ยงมันนั่น เป็นได้ล่ะ คนที่บ่เคยมีโรคเลยน่ะเป็นไปบ่ได้บ่มี สุดท้าย โรคชราเห็นบ่ชราเพิ่นก็ยังว่าโรคแม่นบ่เอา พระอีหยังล่ะพระพาหิยะทารุจิริยะนี่เป็นผู้บ่มีโรคภัยไข้เจ็บเลยแต่ว่ายังมีโรคอันนึงนั่น โรคหิวกับโรคชราแน่ มันก็ยังมีอยู่แหม อายุเพิ่นยืนถึง160ปี ตลอดชีวิต60ปีเนี่ยเอาลูกเอาเมียเนาะ แต่ว่าไปเห็น หลายๆอย่างที่มันเกิดดับพลาดพรากจากสิ่งที่รักหลายอันไม่เห็นความในของเจ้าของเองคือความยึดมั่นถือมั่น ออกบวชบวชเพิ่นก็บ่โดนดอกเพิ่นก็บรรลุธรรมภายในอาทิตย์เดียวหลังจากนั้นแล้วเข้าฌานอยู่จังซั่นออกมาแล้วก็หิวอยู่นะเห็นบ่ล่ะ ออกจากฌานมา ก็เกิดความหิวอยู่ก็กินกินแล้วเข้าไปอีกสุดท้ายออกมานั่นออกไปสุดท้ายก็เห็นร่างกายของชราแน่ ที่สิปราศจากโรคในความเกิดบ่มีเลยนั่นเพิ่นสลดสังเวชเพิ่นเอง ที่จริงเพิ่นบรรลุแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นแสดง เรียกว่าบรรลือสีหนาทเพื่อให้คนเข้าใจซื่อว่า ขนาดว่าเพิ่นบ่เป็นหวัดเพิ่นก็บ่เคยเป็นแต่ว่าหิวเพิ่นเคยหิวนั่นโรคหิวเห็นบ่ล่ะ โรคทางวิญญาณต้องบำรุงความนี้ บำบัดความเจ็บปวดป่วยบำบัดความปวดแสบร้อนทางท้อง โรคทางวิญญาณ สุดท้ายแล้วเพิ่นก็ไม่เห็น ออกมาเที่ยวนั่นเที่ยวนี้ออกมาเรื่อยเลยเลยเห็นความชราของตนเองนั่น แล้วก็บ่พ้นในความมรณะนะ เรื่องสั้น ให้ทุกคนเห็นอยากให้เห็นความจริง ทำบุญก็จะพากันทำโดยมิจฉาทิฏฐิหลายมีความเห็นผิดทำบุญแบบมิจฉาทิฏฐิ แม้สมาธิก็ร่วมเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิ ผิดต้นแรกเราระหว่างท่ามกลางแล้วถึงสูงสุด เบื้องปลายก็ผิดคือเก่ากัน ทำสมาธิ อยากสงบอยากเห็นอยากหูทิพย์อยากตาทิพย์สวรรค์นรกอยากรู้ใจผู้อื่นอยากรู้อยากอยากอยาก นี่แหละเรียกว่ามิจฉาสมาธิ สมาธิอีหยังนั่งเห็นบ่เห็นพระบ่ เห็นนั่นบ่เห็นนี่บ่ เห็นสวรรค์บ่เห็นนรกบ่ เห็นผู้นั่นไปเกิดไสบ่ผู้นี้ไปเกิดไสบ่ มีแต่ จิตตสังขารในจิตล้วนแล้วแต่ความเป็นปรุงขึ้นมาทั้งเบิดนั่นแหละปรุงขึ้นมาแล้วก็ไปเข้าใจว่าโอ้ยผู้นั้น ไปติดแงกเป็นเปรตอยู่วัดนั่นเมืองนั่นเมืองนี่ไป เด้ บ่ได้เชื่อพระพุทธเจ้าไม่ใช่ก็ จิตติดที่ไหนย่อมไปเกิดที่นั่น เนี่ยไปเกิดที่นั่น ตัณหา สิเนหายางเหนียวอันนี้ดึงเข้าไปให้เป็นห่วงในผืนดินนั่น แต่ว่าอารมณ์ได้สิเป็นตัวแบ่งจากบ่ล่ะย่อมไปในเพราะว่าไปห่วงผืนดินอันนั้นก็ไปจุติก็เคลื่อนไปสู่ผืนดินนั้นซะก่อนแต่ว่าอารมณ์ความรู้สึกสิกระซากไปตามภพอีกต่างหากเด้มันธรรมดาเด้ บ่แม่นว่าไปฆ่ากันอยู่เป็นแสนเป็นล้านเด้ ที่อันหลายๆคนเข้าใจนั่นน่ะบ่แม่นแบบนั้น นั่นแหละ แล้วก็พากันไปหา ตั้งพิธีบวงสรวง ปลดปล่อยวิญญาณว่าซั่นเบ้ยคือปลดปล่อยวิญญาณเจ้าของนั่นแหมเนาะวิญญาณก็ยังบ่ได้รู้เลยว่ามันคือหยัง วิญญาณคือความรู้สึกเจ้าของในความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ความพอใจตัวเดียวนี่แหมจะไปปลดปล่อยผู้อื่นได้อย่างใด แต่มันได้พระพุทธเจ้าปล่อยเบิดแล้ว นี่หม่องมันสุดนี่โลดเนาะ พระพุทธเจ้าปล่อยเบิดแล้ว เฮาบ่ต้องเฮ็ดหยังก็ได้ จังซั่นบ่ ขนาดพระโมคคัลลาพระสารีบุตรมีฤทธิ์มีเดชมากขนาดใด แม่เพิ่นตกนรกเพิ่นยังไปกุมเอาอยู่พอแห้ง ก็ยังบ่อาจสามารถปลดปล่อยได้แม่ก็คักตัว ชีวิตเฮาก็เอาให้ได้ไหม แม่ไหมเนาะ ดึงเอาแม่ขึ้นมาดับไฟนรกไว้เบิดใส่อิทธิฤทธานุภาพของเจ้าของเองดึง บัดสิพ้นคือว่าแน่ก็บ่แม่นพ้นก็หลุดมือไปคือเก่านั่น ถึงว่าพระพุทธเจ้าบอกว่ามีอยู่มือเดียวเด้อของท่านเจ้าสิถึงแม่เจ้าได้ให้เจ้าพ้นพ้นซ้ำใดพ้นไปแค่พ้นออกจากอเวจีหนึ่งเด้พ้นจากนรกหนึ่งเด้ นั่น15ค่ำเดือน7เด้อเป็นวันจุติจิตของพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์เด้อ เป็นถ้าวัฏฏะสงสารสิถูกรื้อขึ้นมาเป็นกำเนิดของมหาบุรุษ มีมือเดียวเท่านั้นเด้อเนี่ย นั่นแหละที่พวกเฮาพากันเฮ็ดอัน15ค่ำเดือน7วันเปิดสามโลกธาตุ ซึ่งเปิดลึกล้ำยิ่งกว่าวันเปิดสามโลกธาตุของการเสด็จลงจากดาวดึงส์เด้ อันนี้เปิดสามโลกธาตุนี่แค่ว่ามนุษย์เห็นเทวดาและเห็นนรก แต่ว่านี่ ลื้อวัฏฏะสงสารเลยได้บ่แม่นเปิดหน่อยๆได้อันนั้นเป็นมือที่ มหาบุรุษลงมาจุติสู่ขั้นเลยคันทัพโพธรเลยบ่ คัพพะทิติสัมปันโนติปิโสภควาแปลเป็นบ่แต่ละคนน่ะเนาะ มีความหมายลึกซึ้งเบิดเด้อแต่ละจุดแต่ละจุดน้อยๆนั่นนะ คัพพะโอกันติคัพพะทิฏฐิเห็นบ่ อยู่ในขั้นมารดาเป็นจังใดจังใดก็ดี นั่นแหละ พากัน ทำความเข้าใจ ให้เห็นแจ้งเห็นจริงว่าเจ้าของเป็นคนป่วยบ่ ป่วยทั้งจิตวิญญาณ ป่วยทั้งหาแนวมาบำรุงความรู้สึกในความพอใจของเจ้าของให้มันได้ บ่มีผู้ใดพอใจเฒ่า เนาะ เลยหายาเลยหาแนวกิน หาแนวมาบำรุงผิว หาแนวมาทาหน้าทาตา บ่อยากเฒ่า หาแนวมาย้อมหงอกรู้จักบ่มันบ่มีผู้ใดพอใจเฒ่าเด้ เพราะมันบ่ได้เห็นความจริงโดยธรรมชาติ มันเป็นจังซั่นของมันเองคือธรรมดาธรรมดาเลยคำว่าธรรมชาติตถตาบ่ได้แม่นศัพท์สูงอีหยังเด้ตถตาน่ะผู้ใดเข้าถึงความเป็นธรรมดาธรรมชาติผู้นั้นก็ปล่อยได้แน่ส่ำนี้หนึ่งเด้ ศัพท์สูงเขาว่าสูงแมงว่าสาศัพท์ส่ำนี้หนึ่งศัพท์ธรรมดานี่แหละ เกิดดับเนี่ยตถตาก็เลยเท่านั้น อิทัปปัจจยตา ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุมีปัจจัยพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันให้เป็นไป คำว่าอิทัปปัจจยตาก็ดี อย่าตั้งไปงงมัน ศัพท์บ่มีสูงหรอก บ่มีต่ำพร้อมธรรมดากลางๆที่อยู่ต่อหน้าต่อตาเฮานี่แหละ นั่นแหละหลายอย่าง ฉะนั้นอย่าไปหวังพึ่งพาผู้อื่นว่าเขาสิมาคุ้มครองเจ้าของ คือเฮาย้านผีนี่แหละ เอาพระพุทธรูปมาครอบไว้มันก็ย้านคือเก่าตัวเนาะ สิหวังว่าพระพุทธรูปสิป้องกันผีให้ติความย้านของเจ้าของเองเด้ โลกบังธรรมความจำบังความจริง พระพุทธรูปบังพระพุทธเจ้าจักบ่ล่ะ จังซั่นแหละ ติดรูปยึดรูป บ่ได้เห็นความจริงของพุทธะรู้ตื่นแจ้งเบิกบานแบบใดบ่เห็นเป็นความจริงและความเป็นไป บ่เห็นความไปของธรรมชาติมันเป็นจังซั่นของมันผู้ใดเข้าไปยึดติดผู้นั้นก็ทุกข์แล้ววะ นั่นแหละ <coughs> พวกป่วยทางวิญญาณ ที่ยายนวลแหละนะ ว่าแต่ยังสู้นเขาเนี่ยอ๋อกูสิตายเขาโลดหาแนวรักษาเดี๋ยวมัน คุณที่ให้ไปเวสสุวรรณได้รักษา แล่นไปตายหยังโรงพยาบาลเนาะ ให้พญานาครักษามันจะกินหัวเจ้าเหรองูหูจักบ่ ไปเกี่ยวพันจิตผู้ใดไปเกี่ยวผูกพันกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็ไปเป็นบริวารมันเป็นงู เวสสุวรรณเจ้าก็เป็นผีหูจักบ่ล่ะ <laughs> มันคนละเวสสุวรรณเด้ นั่นมันเขาเป็นพระอินทร์ต่างหากแต่ว่านี่มันเป็นเรื่องหาเงินของคนเด้อย่าคิดว่าได้บุญเด้จะบอกให้ จังสั้นแหละ แล้วมันเป็นเรื่องละเอียด แต่ว่าว่าละเอียดดอกภาษาสำนักของหยาบๆละเอียดสำหรับพวกเจ้าถือว่าท่านเข้าถึงเข้าใจมันซื่อดอก ของหยาบๆเนาะ มันค่อยเว้าอยู่ซุมหาเรื่องเจ้าก็เว้าอยู่เห็นบ่ ฝนตกมาน้ำท่วมเมืองผีเห็นบ่ สูงส่ำตุ่มมองได้อันเฮ็ดน้ำท่วมได้ โอ้ยพากัน ขนลากขนหยังขึ้นน้ำไหลค่อยๆนี่แม่ฝนตกน้ำไหลหน่อยๆหนึ่งแม่ นี่ข่อยนั่งเบิ่งอยู่นี่ก็ได้ยามน้ำไหลมาเอาเข้าไปสู่เอาเข้าไปนั่นแหละผู้ใดบอกสู่หลง เกิดมาพ้อพระพุทธเจ้าก่อนกูอีกเนาะ <laughs> บางพวกเกิดในสมัยพุทธเจ้าสำลีว่าธรรมดาเด้ นั่นแหละแต่ไฟใหม่มานี่ ก็ มีผู้ใดผู้หนึ่งจูดไปหน่อยๆนี่ก็สร้างเด้เป็นไฟไหม้บ้านไหม้เมืองเขาเด้ น้อยๆหนึ่ง อันบ้านแต่ว่ามันใหญ่สำหรับเขานั่นแหละจังสี่ก็มีเด้ หลายอย่างเลยดอกเรื่องลึกลับเว้าบ่เบิดดอกมันเห็นหลายโพดเห็นหลายจนบ่อยากเว้า <laughs> เป็นจังซั่นสู่เห็นแต่ของบ่ได้ดอกอิหยังก็ดีนะ นั่นแหละอย่าคิดว่ามีผู้ใดสิว่าปกป้องคุ้มครองเฮาพระประจำวันเกิดจังซี่หรือว่าพระค้าขายดีพระร่ำรวยพระศักดิ์สิทธิ์มันมีทาง เด้อพระท่านใจวะ มีแต่ยาทำใจอย่างแล้ว พระท่านใจมันมีดอก คิดเอาเองไปขออธิษฐานนั่นนี่ได้ท่านใจว่าซ่านบ่เฮ็ดแมงหยังแล้วกูจะไปขอเอาโลนบุกบักบุกบักลงมาจากหน้าพระท่านใจนั่นแหละ ไร้สาระ นั่นแหละถึงว่าเอาพระพุทธรูปมาบังพระพุทธเจ้า บังธรรมอันบริสุทธิ์ของเพิ่นเด้ ก็บ่ได้ย้านเด้ผู้ใดสิวางใดเนาะ ความจริงบ่มีอิหยังทำลายสัจจะใดก็แล้วกันนา สัจจังเวอมตะวาจานี่ ความจริงเป็นสิ่งบ่ตาย นั่นแหละ ก็บอกพวกเฮาพวกได้เชื่อก็เฮ็ดไปตัวเนาะความเชื่อบังคับกันบ่ได้แหม พวกใดบ่เชื่อก็ถอนตัวออกมาตัวหาเบิ่งในตัวเองตัวขอมาแล้วตัวขออีกก็เลยขอมาเท่าใดแล้วล่ะ เรื่องเกี่ยวกับทำบุญแลกของนะ ปล่อยนกปล่อยปลา จังซี่ ปล่อยนกก็อยากเป็นอิสระจากหนี้สินมันสิมีหามหยัง เนาะเห็นวัน แต่ปล่อยขี้โปมมันสิได้หยัง <laughs> ปล่อยขี้โปมแหมมันสิพ้นจากหยัง เนาะ แต่ปล่อยปลาไหลก็ว่าสิไหลลื่น <laughs> บ่มีอุปสรรคในการทำธุรกิจว่าซั่น โอ้ยพวกปัญญาอ่อน <laughs> เลยอ่อนเข้าไปอีกเด้บ่ธรรมดาเด้ ไปขี้โป้มได้หยังบ่ เนาะ <laughs> จังซั่นแล้ว หลายอย่างที่คนหลง หลงเพราะว่าเป็นคนป่วยทางวิญญาณ เป็นคนป่วยทางใจมีแต่ความอยากได้อยากมีอยากเป็นแต่ว่าบ่เห็นความตายสิเดินไปข้างหน้านี่แหม เห็นความตายสิเดินไปข้างหน้า บ่มีผู้ใดบ่ตายจักคนเด้อยู่นี่ แม้แต่โลกนี่ก็ต้องเสื่อมสลายถึงที่สุดเด้ แต่สายหยังกับเฮา เฮาอยู่หม่องใดบุในจักรวาลอันนี้ ขึ้นไปเบิ่งสูงๆแล้วจักอยู่หม่องใดกูอยู่หม่องใดนอนี่พุ่นมันบ่ได้เห็นเด้นั่นแหละมันบ่มีความหมายขนาดนั้นแหละ บ่มีความหมายหยังอีกนะ ให้มันรู้เข้ามาในเจ้าของนี่เอง รู้กายรู้ใจสองอย่าง เขาว่ารู้กายรู้ง่ายๆหนึ่งดอก ตายแน่ เฮ็ดจั่งใดก็ซ่างตายคือเก่า นี่แน่ง่ายๆนี่หนึ่งเด้แล้วนี่ ป่วยก็ตาย บ่ป่วยก็ตาย เฒ่าก็ตาย บ่เฒ่าก็ตาย นี่ง่ายๆหนึ่งเด้ ภาษาจั่งซั้นซื่อๆ เนี่ย จิตเฮามันไปยึดติดผูกพันกับสิ่งใด ไปอาลัยกับสิ่งใด เนี่ย ตัวนี้ต่างหาก ตัวเป็นตาฆ่าให้ตาย จักว่าล่ะ ตัวตัณหาคือของเอง ความอยากของเอง แล้วก็อารมณ์ความรู้สึกในความพอใจของเฮาเองนี่เด้ เฮาไปพอใจกับสิ่งใด มันก็ไปเกิดกับสิ่งนั้น อย่าพึ่งใด ตัวนั้นเป็นแค่ว่าเป็นตัวเฮาเข้าไปติดไว้สิ เป็นตัวเชื่อมไปซื่อๆเด้ สมมุติว่าไปห่วงนาจังซี่ ไปหั่นซะก่อน แต่ว่าอารมณ์ความรู้สึกต่างหากเด้ สิไปแบ่งบัดนี้ แบ่งต่างหาก ลงต่างหากเด้ นั่นแหละ <coughs> ผู้ใดเข้าใจวิธีการเกิดในกำเนิดสี่ของหมู่สัตว์ เข้าใจ รู้แจ้งเห็นจริง อันนี้ สังเสชะ อัณฑชะ คัตตัมภะ หรือโอปปาติกะเป็นแบบใด สิฮู้จักมา นั่นแหละ เฮาบ่อยากฮู้จักดอก มันต้องฮู้จักเอาเอง ปฏิบัติแต่ละอันแต่ละอย่าง เฮาก็แค่อยู่ลมหายใจเฮาซื่อๆนี่แหละ บาดมันสิเป็น มันเป็นขึ้นมาเอาเองดอก บ่ได้อยากเป็น บ่อยากเห็น บ่อยากสงบ ซื่อๆอยู่ มันต้องเป็น มันต้องเห็น เห็นหลายรำคาญ เฮ็ดจั่งใดหนอ กูบ่เห็น มันก็เสือกเห็นอยู่คือเก่าแน่ เป็นจั่งซั้นก็ยังมีเด้ บ่ได้หลับบ่ได้นอน บ่ได้ทั้งเทื่อ จิตมันตื่น รู้จักว่า ผู้ใดก็โผล่หน้ามาขอ ขอแม่งบ่ ตาสูเป็นมนุษย์ สูคือบ่เฮ็ดเอาก็มีเด้ หลายอย่าง ขอก็เอาตั๊วเนาะ ของผู้หนึ่งอุทิศกระจายไว้เรียบร้อยแล้ว เบิดทุกอย่างเลย ไปค้นเอา ค้นเอา เอาบ่ได้ ก็เอาบ่ได้ ตัวมึงบ่เคยโมทนา บ่เคยยินดีกับไผ เวลาเขาทำดีจังซี่ก็มีเด้ นั่นแหละ หลายอย่าง เอาละ พอละ